ประตูทางเข้าเพียงหนึ่งเดียวของห้องกาลเวลาพังทลายลงด้วยน้ำมือของพิคโกโร จอมมารบู ถ้าแกจะฆ่าพวกเราก็ลงมือซะ แต่แกไม่มีวันออกจากช่องว่างนี้อีก โกเทนคูดเศร้าใจ หมายความว่าพวกเราก็ออกไปไม่ได้เหมือนกันหรอ ใช่ พิคโกโรก็ขอโทษ ทางเข้าออกถูกปิดไปแล้ว ไม่มีใครได้ออกจากโลกต่างมิตินี้อีก ขนมที่บูชอบก็จะไม่มี คุกกี้ ไอติม ช็อกโกแลตก็ด้วย มันทำให้บูเครียดมาก ด้านนอกทุกคนได้ยินเสียงระเบิดดัง มิสเตอร์โปโปจึงอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่า ประตูห้องกาลเวลาถูกปิดไปแล้ว พิคโกโรใช้แผนสุดท้ายแล้ว กักขังจอมมารบูไว้ในมิติกาลเวลาไม่ให้ออกมาได้อีกตลอดกาล บูท่าทางเหม่อลอย เพ้อถึงเรื่องขนมที่ไม่มีอีกแล้ว โกเทนคูดก็โวยวายทำไมพิคโกโรไม่บอกกันก่อนว่าจะทำแบบนี้ เราอุตส่าห์เก็บไพ่เด็ดเอาไว้แท้ๆ พิคโกโรก็ว่าก็บอกเองนี่นาว่าถึงขีดจำกัดแล้ว โกเทนคูดก็แค่เล่นมุกขำๆน่ารักน่ารักเอง ถ้าไม้ตายที่จะปราบจอมมารบูน่ะมีอยู่แล้ว พิคโกโรจึงด่ากลับ ไม่เห็นจะน่ารักสักนิด บ้าบอมาก แล้วทั้งคู่ก็ยืนทะเลาะกัน บูเครียดมากอยากกินขนมเขาจึงว้ากออกไป จนประตูมิติเปิดออก บูยืนงง จนมันเริ่มหดลง บูก็เข้าไปในนั้น ทั้งสองคนพยายามตามไป แต่ประตูมิติได้หดตัวลง หายไปซะก่อน แย่ละสิ โกคูเองก็สัมผัสได้ถึงจิตของจอมมารบู มันออกมาจากห้องกาลเวลาแล้ว แต่สัมผัสจิตของพวกตัวจิ๋วไม่ได้เลย โกคูอยากรู้จังว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลก ผู้เฒ่าไข่จึงโยนลูกแก้วคริสตัลให้ไปส่องดู มันฉายภาพของวังพระเจ้าแบบเรียลไทม์ จอมมารบูมันออกมาจากห้องกาลเวลาแล้ว สีหน้าของทุกคนดูหวาดกลัว เมื่อจอมมารบูปรากฏตัว จอมมารบูกำลังหิวอยู่พอดี เขาจะเสกทุกคนให้เป็นช็อกโกแลต พิกโกโลแนะนำให้โกเทนคูดแหกปากใช้พลังเสียงแบบเดียวกับที่จอมมารบูทำ แต่ทั้งสองคนก็ไม่สามารถเปิดประตูมิติได้ จอมมารบูมองดูทุกคนน่ากินไปหมด ทำให้หัวหน้าครอบครัวอย่างคูริลินจำเป็นต้องต่อสู้กับศัตรูที่ไม่มีทางชนะ เขาสั่งเสียลูกเมียให้หนีไประหว่างที่เขาต่อสู้ แล้วคูริลินก็พุ่งออกไป ทุกคนก็รีบวิ่งหนี แต่คูริลินก็เสียท่าบูโดนเสกให้กลายเป็นช็อกโกแลตไป บูก็เอาเข้าปาก คูริลินเสียชีวิตเป็นครั้งที่3รายต่อไปที่บูเสกให้กลายเป็นช็อกโกแลตก็คือหมายเลข 18 กับหนูมารอนจัง มิสเตอร์โปโปกับเดนเด้เฝ้าดูด้วยความหวาดกลัว แล้วจอมมารบูก็ตัดสินใจเสกทุกคนให้กลายเป็นช็อกโกแลตจนหมดในคราวเดียว ลำแสงสีชมพูที่ว่าก็ทำตามที่จอมมารบูต้องการ โกคูที่ดูไลฟ์สดจากลูกแก้วคริสตัลก็เจ็บใจมากที่ตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้เลย เขาไม่ยอมบอกโกฮังที่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะไม่อยากให้ลูกเสียสมาธิ คนทั้งสองในห้องกาลเวลายังคงแหกปากว้ากกันต่อไป แต่ก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น โกเทนคูดจึงตั้งใจจะโชว์ไพ่เด็ดให้ดูแบบกันท่า จึงโดนพิกโกโลเขกกบาลไปหนึ่งดอก เลิกกวนบาทาได้แล้วเจ้าบ้า โกเทนคูดก็เบ่งพลัง กล้ามโตขึ้น ผมเริ่มยาวออกมาและคิ้วหายไป นี่คือร่างซุปเปอร์ไซย่า 3 โกเทนคูดร่างนี้พลังแข็งแกร่งแบบสุดๆ แต่หน้าตาออกจะเหมือนตัวร้ายไปหน่อย เนื่องจากเวลาที่อยู่ในร่างนี้มีน้อย เขาจึงเริ่มแหกปาก แค่ครั้งเดียวก็สามารถเปิดประตูมิติออกได้ แล้วทั้งสองคนก็รอดประตูมิติออกมาสู่โลกจริง ที่จอมมารบูได้กินช็อกโกแลตมนุษย์ทุกคนเข้าไปอยู่ในท้องหมดแล้ว โกเทนคูดก็มีพลังเพิ่มขึ้น ด้วยความโกรธเขาพุ่งไปหาจอมมารบู แล้วตอนนี้ก็จบลง